สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนนะครับ เกตุม ของจังหวัดสมุทรสาครก็กำลังเอาปลามาลงนะครับ ที่โรงเรียนเกตุมเพื่อพรุ่งนี้จะจัดกิจกรรมงานวันวิทยาศาสตร์ เป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับ วันสุดท้ายของเดือนนะครับ วันนี้ช้านิดวันนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับเนื่องจากว่า เราลากปลาช่วงสาย
Tomorrow.
ชานิดอยู่ในงานแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อ้าว น้องวา อนุบาล
ดรนภาไทยบุญประดับนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
มานี่มานี่ มามา
อาหารฤทัยนะครับขอโทษนะครับกิจมหาฤทัยและแก่นฤทัย ขอเรียนเชิญ ท่านผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาด้านบนเวทีนะครับ
เฮ้ยต้องหันอย่างนี้
ขอเรียนเชิญคุณคณะครูนะครับท่านรองครับ
หมุนหมุนหมุน
ผอ. เชิญคณะครูด้านบนเลยครับบริเวณด้านหลัง ท่านประธานเลยนะครับ เชิญครับคุณครูโรงเรียนครับคุณครู เชิญบนเวทีเลยนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะได้ถ่ายรูปกับครูหลวง
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านนะคะคณะครูและก็นักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติณโรงเรียนวัดเกตุมณีศรีวนารามแห่งนี้นะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะและคณะครูทุกท่านเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมมากมายอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยมีทั้งหมด
ปลุกเต่ากัน ปลุกเต่ากันเต่าหลับ สวัสดีครับปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับ ที่เรามา ที่โรงเรียนเกตุมนะครับ ก็ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ปีนี้คนเยอะนักเรียนเยอะมากนะครับ เพราะว่ามีโรงเรียนมามากกว่า 5 โรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่สมุทรสาครแล้วก็ผอนะครับ มาร่วม งานในพิธีด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับบรรยากาศเด็กๆ
นี่เป็นสัตว์แปลกหายาก
เอามาวางบนมือท่านเกียรติแล้วถ่ายรูปเป็น น้องว่า